ไขความลับ เปิดของดีแม่ทัพภาคที่สอง อาถรรพ์เหรียญตราครุฑ ขลังขนาดที่ว่านางตะเคียนต้องสยบหมอผีเขมรเตรียมซวย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เปิดของดีท่านแม่ทัพภาคที่สอง เขมรต้องเจอความซวยแน่ๆ สิ่งนี้สยบนางตะเคียนได้ และท่านใช้สยบนางตะเคียนมาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่อาจฟังดูเหมือนเหนือจริง แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น และสืบทอดกันมาในหมู่ของคนไทย เรื่องของนางตะเคียนปีศาจร้ายที่แม้แต่หมอผีที่เกรงกลัว และเรื่องราวของอำนาจลึกลับที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคุ้นเคย ตราพญาครุฑแผ่นดินไทย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนางตะเคียนกันก่อนค่ะ หลายคนอาจได้ยินชื่อนี้แต่ไม่เคยรู้ว่าเฮี้ยนแค่ไหน นางตะเคียนนั้นไม่ใช่ผีธรรมดา เธอคือสิ่งเลวร้ายที่อาศัยอยู่ในต้นตะเคียน ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีลำต้นใหญ่โต มีหนามแหลมคมทั่วลำต้น และน่ากลัวที่สุดคือเธอมีความเฮี้ยนเกินกว่าผีพรายทั่วไป คำว่าเฮี้ยนในภาษาไทยแปลว่าร้ายกาจ ดุร้าย น่าเกรงขาม นางตะเคียนจึงเป็นสิ่งที่แม้แต่หมอผีหมอดู หรือแม้กระทั่งผีพรายตัวอื่นๆ ก็ยังเกรงกลัว เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น และถูกเล่าขานสืบทอดกันมา มีครั้งหนึ่งมีคนต้องการขุดต้นตะเคียนต้นหนึ่งออก อาจเป็นเพื่อพัฒนาที่ดิน หรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่น แต่เมื่อลงมือขุดสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้เครื่องจักรแรงม้าเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมีคนช่วยกันกี่คน ต้นตะเคียนต้นนั้นเหมือนจะฝังแน่นอยู่ในดิน ราวกับมีมือร่องหนซ่อนอยู่ใต้ดิน กลุ่มลากไว้แน่น แรงงานทุกคนเริ่มรู้สึกผิดปกติ บางคนรู้สึกหนาวเสาะ บางคนรู้สึกกลัว เหมือนมีสายตาจ้องมอง มีเสียงกระซิบแปลกๆ ดังออกมาจากต้นไม้ และที่น่าแปลกที่สุดคือแรงงานหลายคน เริ่มป่วยกันเป็นตับ ณ จุดนั้นทุกคนรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา นี่คือบ้านของนางตะเคียน และเธอไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายบ้านของเธอ เมื่อทุกวิถีทางล้มเหลว มีคนแก่คนหนึ่ง ที่รู้เรื่องไสยศาสตร์เดินเข้ามา เขาไม่ได้นำมาซึ่งเครื่องรางยันคาถาอะไรซับซ้อน เขาแค่เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าและหยิบออกมาเป็นเหรียญบาท เหรียญธรรมดา ที่เราใช้กันทุกวัน ทุกคนมองด้วยความสงสัย เหรียญนี้จะช่วยอะไรได้ แต่สิ่งที่เขาทำต่อไปนี้ทำให้ทุกคนต้องตกใจ เขาเดินเข้าไปหาต้นตะเคียนจับเหรียญบาท เหรียญห้าบาท ที่มีตราพระยาครุฑแล้วจิ้มลงไปที่โคนต้น และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหนือความคาดหมายเพียงไม่กี่นาที หลังจากที่จิ้มเหรียญลงไปที่โคนต้นตะเคียน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้าง ต้นตะเคียนที่เมื่อครู่นี้ยังฝังแน่นเหมือนมีมือล่องหนจับเอาไว้ ก็เริ่มคลายตัว ราวกับมีอะไรบางอย่างยอมแพ้ และปล่อยมือออกมา ในเวลาไม่กี่นาทีต้นตะเคียนต้นใหญ่ ที่เมื่อก่อนไม่ยอมขยับตัวเลย ก็ถูกงัดขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ราวกับไม่เคยมีอะไรต้านทานเลย ทุกคนตกตะลึง นี่คือพลังอะไร ทำไมเหรียญเล็กๆกลับมีอำนาจเหนือนางตะเคียน ผู้เหี้ยมกาจได้ คำตอบปาฏิหาริย์ครั้งนั้น อยู่ที่สิ่งที่เราอาจมองข้ามไป ตราพญาครุฑบนเหรียญ ตราพญาครุฑไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา พญาครุฑคือเทพในเทพนิยายฮินดู พุทธผู้ทรงอานุภาพเหนือล้น เป็นยานพาหนะของพระนารายณ์ และที่สำคัญพญาครุฑมีอำนาจในการปราบปีศาจและวิญญาณชั่วร้าย ในตำนานพญาครุฑสามารถปราบปีศาจทุกชนิด ล้างอาถรรพ์และคุณไสย คุ้มครองจากภัยอันตรายทุกรูปแบบ นำมาซึ่งความเจริญและความมั่งคั่ง และที่น่าทึ่งคือตราพญาครุฑไม่ได้อยู่แค่ในพระราชวังหรือวัดเท่านั้น มันอยู่ในกระเป๋าของเราทุกคน บนธนบัตรบนเหรียญบนเอกสารราชการเรื่องราวของนางตะเคียน ที่ยอมสยบต่อพญาครุฑไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเดียว มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวใหญ่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าหมอผีชาวเขมร ได้ทำคุณไสยใส่บุคคลสำคัญของไทย รวมถึงแม่ทัพภาคที่สอง และบุคคลสำคัญอื่นๆอีกหลายท่าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นไปตามที่หมอผีเขมรคาดคิด แม่ทัพภาคที่สองไม่เพียงแต่โนสนโนแคร์หรือไม่สนใจเรื่องนี้เท่านั้น ท่านยังคงเดินสายบุญ มอบพระเครื่องมงคลให้กับทหารและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเหมือนเดิม เหตุใดการทำคุณไสยจึงไม่เกิดผล คำตอบอยู่ที่หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ หนึ่ง ก็คือกำแพงแห่งความดี แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนที่ทำดีทำบุญ มอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับทหาร เช่น พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านวัดช้างให้ ที่มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย โมลีโลคนาถที่มีพุทธคุณคุ้มครองป้องกัน เหรียญหลวงพ่อใหญ่โชคดีที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง สอง พลังศรัทธาของประชาชน ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อแม่ทัพภาคที่สอง และการป้องกันแผ่นดิน กลายเป็นพลังป้องกันที่มองไม่เห็น สาม และสิ่งสำคัญที่สุด ตราแผ่นดินพญาครุฑค่ะ ในบรรดาประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ มีเพียงประเทศเดียวเท่านั้น ที่มีตราแผ่นดินเป็นเทพ นั่นคือประเทศไทย ตราแผ่นดินของเราไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นพระยาครุฑ เทพผู้ทรงอานุภาพความพิเศษนี้ ทำให้คนไทยทุกคนมีตราพระยาครุฑติดตัวอยู่แล้ว บนธนบัตรและเหรียญทุกหน่วยงานราชการมีตราพญาครุฑป้องกันปกป้องทุกวัด ทุกพระอุโบสถมีพระยาครุฑเข้าเฝ้า แม้แต่นางตะเคียนยังยอมสยบ ผีพรายหงส์ พรายหมอผีเขมรจะเหลืออะไรคะ หลายคนอาจสงสัยว่าเรื่องราวเหล่านี้จริงหรือไม่ ลองสังเกตการที่เกิดขึ้น ทหารไทยที่รับพระเครื่องจากแม่ทัพภาคที่สอง ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัย แม่ทัพภาคที่สองยังคงแข็งแรง และปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำคุณไสยไม่เกิดผลใดๆทั้งสิ้น และที่น่าสนใจคือ ปรากฏการณ์แปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นกับฝ่ายที่ทำคุณไสย ในหลักธรรมะสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม สิ่งที่เราทำอะไรออกไปไม่ว่าดีหรือร้าย จะกลับมาหาเราเสมอ เมื่อใดที่มีการทำคุณไสย ทำลายเวทมนต์ใส่คนอื่น แต่คนที่ถูกใส่นั้นมีบุญบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งเลวร้ายนั้นจะไม่สามารถเข้าไปทำอันตรายได้ แต่พลังลบที่ถูกส่งออกไปนั้นจะต้องหาที่ไป และมันจะกลับไปหาผู้ที่ส่งมันมา นี่คือเหตุผลที่ว่าหมอผีที่ทำคุณไสยใส่คนอื่น มักจะมีชีวิตที่ไม่สุขสบาย เกิดเหตุแปลกประหลาด ป่วยไข้ หรือมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเสมอ แม่ทัพภาคที่สองไม่ได้ปกป้องตัวเอง ด้วยคาถาอาคม ด้วยการแก้บิด แต่ท่านป้องกันตัวเองด้วยความดี การทำบุญ การช่วยเหลือทหาร การมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความจริงใจ และการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแผ่นดิน ความศรัทธา การเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และธรรมะ และสิ่งเหล่านี้รวมกับเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าคาถาใดๆ จากเรื่องราวของนางตะเคียนที่ยอมสยบต่อตราพญาครุฑ และเรื่องราวการคุ้มครองแม่ทัพภาคที่สอง เราได้พบเหรียญสำคัญดังนี้ค่ะ พลังของความดีมีอยู่จริง คนที่ทำดีจะได้รับการปกป้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ไกลตัว ตราพญาครุฑอยู่ในกระเป๋าของเรา ทุกคน ความเชื่อที่แท้จริงสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ การทำความดีนำมาซึ่งสิ่งดี การทำความชั่วนำมาซึ่งสิ่งชั่ว เรื่องราวที่เราเล่าทั้งหมดนี้อาจฟังดูเหมือนเหนือจริง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและประสบการณ์ที่สืบทอดกันมาในสังคมไทย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพอยู่กับตัวเรา นั่นคือตราพญาครุฑ ผืนแผ่นดินไทย เมื่อไหร่ที่เราเจอสิ่งไม่ดี เจอเรื่องแปลก ให้นึกถึงเรื่องราวของนางตะเคียนที่ยอมสยบและจำได้ว่าเราอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระยาครุฑ เทพผู้ทรงอานุภาพ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมทำความดี เพราะนั่นคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่มีคาถาใดสามารถทำลายได้ อาถรรพ์ทั้งแผ่นดิน เหรียญแก้อาถรรพ์ของรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดิน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าหลวงพระราชทานให้เพื่อแก้อาถรรพ์ แก้ดงพญาไฟ เปิดตำนานผาเสด็จดงพญาไฟ พระบารมีในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ห้า ตำนานของผาเสด็จในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมรถไฟขึ้นในสยามประเทศ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ก็ได้ให้มีการดำริก่อสร้างเส้นทางรถไฟต่อไปยังจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการทำงานรถไฟนั้นจะต้องผ่านดงพญาไฟ ซึ่งดงพญาไฟนั้นสมัยนั้นก็คือดงพญาเย็น สมัยนี้เหตุที่เรียกว่าดงพญาไฟก็เพราะในดงทึบแห่งนี้เต็มไปด้วยพยันอันตรายต่างๆนานา ไม่ผิดกับการเดินเข้ากองไฟ พูดง่ายๆว่าคนที่เดินทางผ่านดงแห่งนี้ น้อยคนจะรอดชีวิตไป ไม่ก็เสียชีวิตเพราะไข้ป่า ก็เพราะถูกสัตว์ร้ายเช่นเสือสิงห์กระทิงแรดกัดจนสิ้นชีวิต แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือผี ผีดุเอามากๆ เล่าว่าเจ้าหน้าที่และคนงานที่ก่อสร้างทางรถไฟ ถูกผีหลอกหลอนเป็นไข้หัวโกรนตามๆกัน ยังมีเทือกเขาอยู่หลายแห่ง ขวางเส้นทาง ความจริงจะตัดหรือระเบิด อ้อมไปทางด้านข้างก็พอจะทำได้ แต่เส้นทางจะคดเคี้ยวดูไม่สวยงาม จึงต้องทำการระเบิดภูเขา โดยที่วิศวกรชาวฝรั่งเศส พยายามจะระเบิดทำลายเพื่อที่จะทำทางรถไฟผ่านอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เป็นความหนักใจให้แก่บรรดานายช่างเป็นอย่างยิ่ง เกือบจะพากันหมดอะไร ล้มเลิกความตั้งใจเสียแล้ว จึงปรึกษากันว่าควรทำอย่างไรดี ขณะนั้นมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำในทางไสยศาสตร์ว่าสถานที่แห่งนี้คงมีผีเจ้าป่าเจ้าเขา หรือเจ้าที่เจ้าทาง ควรทำบัตรพลีเส้นสวงบนบานศาลกล่าวให้องค์เทพารักษ์อนุญาตตามประเพณีไทย แต่โบราณโบราณแต่ไม่มีใครเห็นด้วยเพราะนายช่างเป็นคนหัวใหม่ ปรากฏว่าการระเบิดภูเขาก็ไม่เป็นผลสำเร็จอยู่ดี ชาวบ้านแห่งนั้นบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เคยแสดงมหาฤทธิ์อภินิหารมามากมายให้แก่ชาวบ้านและนายพรานให้เห็นมาหลายครั้งแล้ว เช่น ถ้ามีคนตัดไม้ทำลายป่าบริเวณนั้น หรือปัสสาวะบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ ก็จะมีอันเป็นไปคือล้มป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดหัวเป็นไข้ หรือเป็นลมชักน้ำลายฟูมปากตาเหลือก ต้องหาคนไปทำกระทงปลัดพลีเส้นสวงขอขมา ถ้าใครไม่เชื่อล้มเจ็บถึงตายก็มี จนกระทั่ง ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า พระองค์จึงโปรดให้นำตราแผ่นดินไปประทับโคนต้นไม้ใหญ่ บริเวณนั้นเป็นการเอาเคล็ด เล่าว่าพอต้นไม้แห่งนั้นถูกตราแผ่นดิน พระราชทานตีประทับลงไปที่โคลนแล้ว ก็ให้มีอันกิ่งใบแห้งเหี่ยวยืนต้นตายไป และมีพระราชกระแสรับสั่งให้นายช่างระเบิดหินต่อไป แต่ก็มีการเล่ากันว่าชาวบ้านบางคนกลัว ไม่กล้าระเบิดต่อ เนื่องจากมีนายช่างและคนงานบางคนเป็นไข้ป่า เจ็บหนักถึงเสียชีวิต พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าจึงโปรดเกล้าให้สร้างศาลเพียงตาขึ้น ที่ใกล้เงื้อมผา การระเบิดทำทางรถไฟจึงดำเนินการต่อไป โดยไร้อุปสรรคและถึงคราวนี้ คณะสำรวจก็มาถึงบริเวณผาเสด็จก็พบต้นตะเคียนต้นหนึ่งมีขนาดสามคนโอบ จะเลี้ยวไปทางซ้ายก็ตกเหว จะเลี้ยวไปทางขวาก็เจอผาเขา ยากที่จะปีน และต้องตัดต้นไม้ต้นตะเคียนต้นนี้ออก พอตัดต้นตะเคียนก็มีคนล้มตายลงเรื่อยๆ จนไม่มีใครกล้าตัด ฝรั่งเป็นชาติที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้ว ก็จะตัดให้ได้ ทั้งคนงานในคณะสำรวจซึ่งเป็นคนไทยส่วนมาก และก็จ้างคนมามากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าตัด ความทราบถึงรัชกาลที่ห้าที่ทำทางรถไฟไม่สำเร็จ เพราะมีอุปสรรคอย่างนั้น รัชกาลที่ห้าทรงตรัสสินพระทัย จะเสด็จไปดูด้วยพระองค์เอง ก็เสด็จมาทางรถไฟ ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดี แต่ก็แล่นได้มาประทับกลางดง ซึ่งทางข้างหน้านั้นมีผาสูง รัชกาลที่ห้าก็ทรงบวงสรวงตะเคียนต้นนั้น เพื่อขอขมาลาโทษแก่เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อที่จะทำทางรถไฟต่อไป พอตกกลางคืนก็ได้ยินเสียงเทวดา ผีป่านางไม้พูดกันว่า เจ้าบ้านครองเมืองเขามาขอก็ให้เขาเสียเถอะ พระบารมีพระเจ้าอยู่หัวมีบุญญาธิการมากนัก ข้าจำเป็นต้องให้เขาแล้ว ไปหาที่อยู่ใหม่เถิด ตั้งแต่นั้นมาการโค่นต้นไม้และการสร้างรถไฟก็เสร็จลงด้วยดี พระองค์ทรงเปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลจากดงพญาไฟมาเป็นดงพญาเย็น และได้ทรงจารึกจปรไว้ที่หินก้อนใหญ่ที่ผาเสด็จ หน้าสถานีผาเสด็จ ดังปรากฏมาตราบจนถึงปัจจุบัน เราขอย้อนหลังไปในอดีตมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้ว ป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ไพศาล ขั้นกลางระหว่างที่ราบลุ่มภาคกลาง กับที่ราบลุ่มสูงอีสาน นั่นคือเทือกเขาพนมดงรัก มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับดงพญาไฟ ดงพญาเย็นนี้ว่าในสมัยหนึ่ง ขุนบรมราชา ได้สร้างเมืองขวางทะบุรีขึ้นและได้ประกาศห้ามการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในวันพระ จึงทำให้ประชาชนอยู่กันมาด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ต่อมาเจ้าผู้ครองเมือง ขวางทบุรีองค์หนึ่ง ไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มักไปรุกรานผู้อื่นและฆ่าสัตว์ ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำเป็นนิจ เมื่อพญาแถนหรือเทวดานั้นได้ทราบ ท่านก็ส่งงูร้ายมาทำอันตรายผู้คนในเมือง จนทุกคนรวมทั้งเจ้าผู้ครองเมืองก็เจ็บป่วยล้มตายกันหมด เหลือแต่ราชธิดาเจ้าผีครองโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่ม ชื่อขันธกุมาร ได้ท่องเที่ยวไปกับทหารคู่ใจสองคน ชื่อนายชายไม้ร้อยกอ และนายชายเกียนร้อยเล่ม ทั้งสามมาถึงเมืองขวางทบุรี ก็เห็นเป็นเมืองร้างไม่มีผู้คน และพบกองใบใหญ่ กรองตีจึงรู้ว่ามีคนอยู่ภายใน ขันธกุมาร ใช้พระขันผ่า ดูแล้วนำพระราชธิดากองสีออกมาสอบถามเรื่องราวนางก็เล่าให้ฟังและบอกว่า ถ้าผู้ใดจุดไฟไหม้ให้มีแสงสว่าง และมีควันขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อใดก็จะมีงูร้ายฝูงใหญ่มาทำอันตรายขันธกุมารและทหารทั้งสอง จึงเก็บฟืนมากอง แล้วจุดไฟเผาเป็นควันขึ้นไปบนท้องฟ้า พญาแถนรับทราบว่ายังมีคนอยู่ในเมืองขวางทบุรี จึงปล่อยงูมาทำร้ายขันธกุมารและทหารคู่ใจ ท่านก็สังหารงูจนตายหมดสิ้น แล้วขันธกุมารก็ชุบชีวิตพญาขวางทบุรีพร้อมมเหสี และไพร่บ้านเมืองพลเมืองให้ฟื้นคืนชีพโดยทั่วกัน ส่วนกระดูกของเหล่างูร้ายก็บันดาลให้เป็นสายน้ำพัดพาออกไปนอกเมือง ไปรวมเป็นกองใหญ่เกิดเป็นภูเขาเรียกว่าภูหอ กรองใหญ่ที่จุดไฟเผา ให้ล่องงูลงมานั้น ภายหลังเป็นป่าชันเรียกว่าดงพญาไฟ เมืองขวางทบุรีนั้นก็มีนามเรียกว่าเมืองนครดงพญาเย็น หรือในอดีตเรียกว่าดงพญาไฟ เป็นชื่อภูเขาที่มีป่าดงใหญ่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด ชุกชุมมาตลอดจนภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ลึกลับมากมาย ผืนป่าแห่งนี้ผู้คนจึงขนานนามว่าดงพญาไฟ ป่าดงใหญ่ ที่ผู้ใดเข้าไปในป่าพื้นนี้ น้อยคนนักที่จะได้กลับออกมา จนเป็นที่ล่ำลือเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ไข้ป่าหรือไข้มาลาเรีย ความน่ากลัวเหล่านี้เป็นที่หวาดกลัวของผู้คนที่จำเป็นต้องเดินผ่านเส้นนี้ ซึ่งจำเป็นต้องพักแรมถึงสองคืนจึงจะผ่านพ้นดงพญาเย็นไปได้ ในแต่ละคืนจะต้องมีการจัดเปลี่ยนเวรยามสลับกันตลอดทั้งคืน ระหว่างที่เฝ้ายามก็จะต้องดูกองไฟ คอยเติมฟืนอยู่ไม่ขาด ให้ลุกโชนอยู่เสมอ แต่ถ้าเมื่อใดกองไฟดับมอด เสือโคร่งและสัตว์ป่าหิวกระหายก็จะออกมาลากเอาไปกินที่ลำห้วย เทือกเขาดงพญาเย็นลักษณะจากรูปถ่ายทางอากาศจากดาวเทียมมีลักษณะเหมือนรูปตัวยูที่หันด้านฐานมาจากเมืองลพบุรี ถึงสระบุรี เป็นเทือกเขากั้นภาคกลาง และจังหวัดนครราชสีมา ประตูสู่ภาคอีสานจะอ้อมไปทางภาคเหนือ ก็เจอเทือกเขาเพชรบูรณ์ อ้อมลงมาทางใต้ก็เจอเทือกเขาสันกำแพง ดังนั้นช่วงเวลาก่อนที่สร้างทางรถไฟสายอีสานผ่านนครราชสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นั้น การติดต่อของผู้คนระหว่างภาคกลางที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปภาคอีสานนั้น ต้องผ่านดงพญาไฟสถานีเดียว การเดินทางจากเมืองสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมาต้องผ่านดงพญาไฟแห่งนี้ และจะใช้เกวียนก็ไม่ได้ ต้องอาศัยการเดินเท้าอย่างเดียว ต้องเดินตามสันเขาบ้าง ไหล่เขาบ้าง ลำธารบ้าง คนเดินตามปกตินั้นตั้งแต่ตำบลแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ต้องค้างคืนในป่านี้ถึงสองคืน จึงจะผ่านดงแห่งนี้ไปได้ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านเขียนเล่าไว้ในนิทานโบราณคดี เมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เดินทางไปตรวจราชการหัวเมืองมณฑลอุดร ในปัจจุบันนั้นคือจังหวัดอุดรธานีและมณฑลอีสาน ได้เดินทางออกจากกรุงเทพ วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า กลับถึงกรุงเทพวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช้เวลาเดินทาง สาม เดือน สี่ วัน ในสมัยนั้นวันที่ หนึ่ง เมษาเป็นวันขึ้นปีใหม่ พระองค์ท่านพระนิพนธ์เล่าถึงดงพญาไฟ เที่ยวตามทางรถไฟ ไว้ตอนหนึ่งว่าเขาดงพญาไฟนี้คือเทือกเขาอันเป็นเขื่อนของแผ่นดินสูง เขาเขื่อนที่กล่าวถึงนี้เป็นเขาหินปูน ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นเป็นดงทึบ ตลอดทั้งเทือกเขามีทางข้ามได้เพียงช่องทางเล็กๆ ทางเดินผ่านดงพญาไฟนี้เป็นช่องทางเล็กๆสำหรับเดินข้ามไปมาระหว่างสระบุรีกับมณฑลนครราชสีมา มาตั้งแต่ครั้งโบราณโดยปากดงพญาไฟ อยู่บริเวณเชิงเขาอำเภอแก่งคอย ผ่านกลางดงไปออกจากดงที่ตำบลปากช่อง เส้นทางนี้ผ่านไปได้แต่เพียงแต่เดินเท้าจะใช้โคหรือเกวียนหาได้ไม่ ด้วยทางเดินต้องรีบขึ้นไปตามไหล่เขาบ้าง เดินไต่ตามสันเขาบ้าง เลี้ยวรถไปตามทางเดินที่เดินได้สะดวก คนเดินได้ปกติ ตั้งแต่ตำบลแก่งคอยต้องค้างคืนในดงพญาไฟสองคืน จึงจะผ่านพ้นดงที่ตำบลปากช่อง แล้วก็ใช้โคและล้อเกวียนเดินทางต่อไป ถึงเมืองนครราชสีมาได้ เมื่อก่อนที่จะสร้างทางรถไฟเป็นที่ถ่ายสินค้าจากเกวียนบรรทุกโค ในขาลงเขา และถ่ายสินค้าจากโคต่างบรรทุกเกวียนในขาขึ้นไปในเมืองนครราชสีมา แต่ที่ตรงนั้นยังไม่พ้นดง ต่อตำบลปากช่อง ยังมีดงอีกดงหนึ่งเรียกว่าดงพุ่มเม่น ต้องผ่านไปอีกระยะหนึ่งเป็นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร จึงจะถึงสถานีจันทึก จึงจะพ้นเขตเขาเขื่อนที่ข้ามไป และจากบันทึกของพันตรีอิริก ไซเดนฟาเดน นักชาติพันธุ์วิทยา ชาวเดนมาร์ก ผู้เขียนหนังสือเล่าถึงป่าดงพญาไฟบริเวณที่เป็นฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กในปัจจุบัน ไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อผ่านสถานีรถไฟมวกเหล็กซึ่งเอาชื่อมาจากชื่อภูเขาในแถบนี้ลูกหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนหมวก เลยเรียกกันว่าหมวกเหล็ก จนเปลี่ยนมาเป็นมวกเหล็กในปัจจุบัน หากท่านจงใจสังเกตท่านจะเห็นหลุมศพของนายช่างชาวเดนมาร์กซึ่งเป็นไข้ป่าตายระหว่างคุมสร้าง เส้นทางช่วงนี้การสร้างทางรถไฟในสมัยนั้น ผู้คนล้มตายด้วยไข้ป่า เป็นภูเขาเหล่ากาแถบนี้ เทือกเขาปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด จนเป็นป่าทึบและป่าสูงที่เรียกกันว่าป่าพระเพลิง หรือดงพญาไฟ เป็นป่าที่เลื่องลือไปด้วยไข้ป่ามาแต่โบราณแล้ว ในสมัยรัชกาลที่สี่ ชาติยุโรปกำลังแข่งขันอาณานิคมในทวีปเอเชีย ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆสยาม ต่างเป็นประเทศราชยุโรปไปหมดสิ้นแล้ว ทรงมีพระราชปรารภว่าสยามควรมีพระราชธานีสำรองไว้สักแห่งหนึ่ง ทรงเลือกเมืองนครราชสีมาเป็นราชธานีสำรอง ทรงโปรดเกล้าให้พระราชอนุชาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จขึ้นไปสำรวจลู่ทางหาความเป็นไปได้ เมื่อเสด็จกลับถึงพระนครกราบทูลให้สมเด็จพระเชษฐาทรงทราบว่าดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็น ไม่ควรเรียกดงพญาไฟ ให้ผู้คนหวาดกลัว จึงกราบทูลให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นดงพญาเย็น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนเรียกดงนี้เป็นดงพญาเย็นมาจนถึงปัจจุบัน อันตรายจากสัตว์ร้ายและไข้ป่าของดงพญาไฟนั้น ปัจจุบันเหลือเพียงความทรงจำเท่านั้น ป่าดงดิบบนเทือกเขาดงพญาไฟ เหลือเพียงเขาหัวโล้นไปทั้งเทือก คำว่าดงพญาไฟเหลือเพียงตำนานค่ะ และเรื่องเล่าทั้งหมด หากผิดพลาดประการใดทางเราก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ